อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเกม Identity ไฟว์ ทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักจุกเท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองที่น่ารักทุกคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือไม่เคยกด subscribe เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า Identity ไฟว์ ของเรานั้นอย่างที่เรารู้ๆกันมาก็คือเดินทางมาครบ สอง ปีกว่าแล้วด้วยเนาะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวละค่ะ แต่ระยะเวลาผ่านไปนานขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าตัวเกมนั้นจะหายจากเราไปไหนนะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนคอยให้กำลังใจคอยให้ความสนใจแล้วก็เล่นกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว กับเหล่าตัวละครที่ยกโขยงมากันอีกเพียบเลย และครั้งนี้เนี่ยทางทีมงานเขาก็ได้มีการอัปเดตภาพให้พวกเราได้ดูกันแล้วด้วยนะคะ ซึ่งครั้งนี้ทำเอาแฟนๆนั้นตื่นตะลึงกันไปตามๆกันเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่ามาสวยอีกแล้วกับภาพนี้เลยนะคะ ภาพที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็คือสกินฉลองครบ สอง ปีของ Identity ไฟว์ ของเรานั่นเอง ซึ่งมีหลายตัวละครเยอะแยะมากมายเลยนะคะในภาพนี้ มาเจาะลึกกันดีกว่านะคะ ตัวแรกที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเจ๊แดงของเรานั่นเอง ซึ่งชุดเขาเนี่ยสวยมากๆอลังการสุดๆ แหมมาเป็นขนนกฟูเชียวแล้วก็ชุดออกแนวสีขาวๆนะคะ มีการประดับตกแต่งลูกไม้แล้วก็ระบายต่างๆมากมายเลยทีเดียว ผมรอบนี้เจ๊แกก็ออกแนวแบบเหมือนผมสั้นม้วนๆนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับหัวด้วย ชุดนี้ของเจ๊แดงมาเหนืออีกชุดแล้วล่ะค่ะ คิดว่าสกินทองตอนแรกของนางเนี่ยก็สวยแล้วนะ แต่บอกได้เลยว่าชุดนี้ทำเอาแฟนๆหลายคนใจละลายไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวต่อมาที่กำลังคุกเข่าอยู่กับพื้นนี้ ก็ถ้าให้คาดเดาเนี่ยน่าจะเป็นพี่คาวบอยนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไหม อาจจะต้องรอคอยแล้วก็รอดูกันอีกทีนึงเนาะ รอบนี้พี่แกมากับชุดแบบเป็นทักซิโดสีแดงนะคะ เหมือนชุดแสดงละครเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ แหมชุดเซ็กซี่มากเวอร์เลยแม่ ก็คือตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นนักเต้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ขอมองเป็นนักเต้นก่อนแล้วกันเนาะ ชุดของนางเนี่ยแอบเซ็กซี่เบาๆ ด้วยการใส่ถุงน่องยาวนะคะ สีดำแล้วก็อมทอง ส่วนชุดเนี่ยคล้ายๆเป็นเกาะอกนะคะ สีดำมีกระโปรงระบายข้างหลังด้วย สะพายกระเป๋าสวมถุงมือนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับหัวเหมือนเดิม แต่ในภาพนี้เนี่ยยังมีอีกหลายตัวละครมากๆเลยที่แอบซ่อนอยู่อย่างข้างเวทีนี้ ก็ทำให้เรานั้นอยากเห็นสกินใหม่จริงๆล่ะค่ะ แล้วก็มีตัวของน้องน้ำหอม ส่วนหมวกสีดำข้างๆน้องน้ำหอมเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ก็ต้องรอดูเนาะ แล้วก็น่าจะมีน้อง emma นะคะ คุณทนาย แล้วก็ตาลุงที่มาพร้อมกับชุดทักซิโดสีดำแดงนะคะกำลังดูละครอยู่น้องเมคานิก แล้วก็คาดว่าข้างๆน้องเมคานิกเนี่ยก็ น่าจะเป็นน้องแมงสาบของเรานั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนั้นเพื่อนๆลองคาดเดาแล้วกันนะคะ ว่าตัวอะไรเพราะว่ามองไม่ชัดเลยจริงๆ ซึ่งการครบรอบครั้งนี้เนี่ยธีมของเขาก็คือการแสดงละครเวทีนะคะ อย่างที่เราได้เห็นกันเลย แต่ละชุดก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันและน่าสนใจไม่แพ้กันด้วยนะคะ ใครอยากได้ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันเอาไว้ให้ดีเลยนะ เพราะว่าเจ๊แดงแกรอบนี้มาเหนือมากๆเลยจริงๆ อยากได้มาก ครั้งนี้ Jubjang ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูกันแล้วเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ และใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะ ส่วนครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย